สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักสวัสดีแมววังปูนกรุบกรุบเนี่ย วันนี้พี่สาก็เดินออกเดินทางทัวร์ ประมาณสี่ สี่ประเทศ จากเยอรมันโกรสโลเวเนีย เอ Österreich ก่อน Österreich ก่อนแล้วก็สโลเวเนีย แล้วก็มาโกรอาเซียน ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงจุดหมายที่พี่จะไปถึงนะ ตอนนี้ก็พักก่อน พักที่ประเทศ Österreich หนึ่งคืน นี่ก็คือต้ม Bockwurst ให้พ่อใหญ่ อัลเฟรดก็พี่สาวก็กินมาม่า คือว่าค่ำไหนนอนนั่นนะ ไปกับรถนอน มาม่าค่ะ เทาะใส่ไข่ <laughs> กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆไปก่อน ก็คือเที่ยวอย่างประหยัด
ค่ะ อาหารเดินทาง อาหารคนเดินทาง มาม่า
เป็นอาหารเย็นอาหารจานด่วนเพื่อนๆ เพราะว่า เอ่อ มาถึงที่ Österreich มันเย็นแล้วก็นึกได้ก็คือมาม่า เพราะเราติดรถ เอาติดรถมาด้วย นี่ก็จะเตรียมช่วงเช้าก็จะเตรียมตัวออกไป เอ่อ ที่ประเทศสู่มุ่งหน้าไปประเทศโกรอาเซียนต่อ มาเด้อกินกาแฟแล้วก็จะมุ่งหน้าเดินทางต่อค่ะทุกคน ประเทศอิสราเอลนี่ก็คือว่า เอ่อ ขึ้นชื่อการเจาะอุโมงค์มาก อันนี้อุโมงค์ก็ลอดไปจาก เอ่อ บนเขา เอ่อ ใต้เขา ใต้ภูเขา เขาก็เจาะอุโมงค์ไป ความยาวของอุโมงค์ก็ยาวประมาณ เกือบ ห้า กิโลเมตรทีเดียวเลย นี่ก็ถึงเวลาที่ว่าเราจะต้องจ่ายค่าถนนทางด่วน แล้วก็ค่าอุโมงค์ที่เขาเจาะ ประเทศอิสราเอลนะคะ นี่ก็ค่าทางด่วนนะ ประมาณหกออยเก้าสิบเซนต์ค่ะ ไปถึงประถ้าไปถึงประเทศโกรอาเซียนถึงจุดหมายเป้าหมายของพิซซ่าแล้วก็จะมาสรุปการใช้จ่าย เอ่อ อีกทีหนึ่งว่าเราใช้จ่ายในการ เอ่อ เดินทางเนี่ย เฉพาะค่าผ่านทางด่วน ทางด่วนของถนนที่เขาสร้างเนี่ยนะ เท่าไหร่ นี่ก็คือว่าพ่อใหญ่เนี่ยขับรถไม่ ไม่เหนื่อย เพราะว่าเป็นรถที่ว่า อ่า เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ก็คือเอาแกใช้แค่จับพวงมาลัยหมุนเอาก็ได้ คือไม่ต้องเหยียบคันเร่งหรืออะไร เขามีปรับ ได้หมดเนาะ แกก็เลยไม่เหนื่อยก็ขับรถได้เป็นพันๆกิโลค่ะทุกคน ตรงนี้ก็คือคาสิโนของประเทศสโลวีเนียนะคะเพื่อนๆ